มาสวนมาหาปู่อีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสวนแล้ว ดอกไม้กำลังโรยราแล้วล่ะว้าว กำลังมันนั่นเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง แต่ฮักของเราดอกว่าเฮ็ดติปุติปิ ของผู้เฒ่าเนาะ 90 แล้ว เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วค่ะ อายุ 90 แล้ว จัดสวนน่ารักดี ง่ายๆ สบายๆ นะคะ ไปดูกรีนเฮาส์นางสิ เหลือไหม ฮ่า ป๊าด เธอเซ็กซี่ใช่ไหม ต้นไอ้มะเขือเทศเซ็กซี่จังเลย ของปู่นะนี่แดงเต็มหมดเลยพี่น้องเจ้าขาดู แล้วกินบ่ทันนะ ป๊าด บักเขือหลังบ้านเต็มเลยพี่น้องพุ้นน่ะ มะเขือเทศหลังบ้านเต็มเลยพี่น้องเจ้าขา พุ้นน่ะ เหลืองเต็มเลย